สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาตามหาความลับในเกม Roblox กับ Brookhaven แต่ก่อนอื่นขอหลับแป๊บนึงนะ โอ้ยเจ้านายตื่น นี่ตื่นได้แล้ว อีกแป๊บเดียวก็เช้าแล้วจะมานอนอะไรตรงกลางถนนแบบนี้ฮะ เฮ้ยเจ้านายอย่าไปทักเขาแบบนั้นสิ ตื่นขึ้นมาเดี๋ยวนี้ ตื่นแล้วตื่นแล้วอ้าวหวัดดีเวนส์เดย์ไหนความลับที่เธอบอก อ๋อ ความลับที่ฉันบอกหมายถึงสิ่งนี้ ในวันนี้เราจะมาทำ challenge ในการค้นหาความลับ แล้วก็ทำลายสถิติ การแบกคนให้มากที่สุด โดยการใช้สิ่งนี้ นี่เธอเอามาจากไหนน่ะ เฮ้ย หยุด เฮ้ย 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 โซฟานี้ได้มายังไง นั่นน่ะสิครับ อ๋อ วิธีการได้โซฟานี้เนี่ย เราก็เข้าไปที่ผับนะทุกคนนะ แล้วก็ไปนั่งที่โซฟาสีขาว จากนั้นเราก็จะได้มาแบบง่ายๆเลย แต่ในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำ challenge กัน โดยการที่พี่จะแบกคนบนโซฟาให้ได้มากที่สุด อันนี้ได้1 2
โอเคค่ะ ต่อไป
ต่อไปก็3นะ ขึ้นมาเลย
โอเค
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย ไม่เล่นด้วยแล้ว
เดี๋ยวก่อนดิ มันต้องพยายามมากกว่านี้ อย่าเพิ่งยอมแพ้
โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูขับรถพาพี่ไปหาคน ขึ้นมาเลย หนูว่าพี่แบกแบบนั้น แล้วหนูก็ขับรถแบบนี้ มันน่าจะ น่าจะปลอดภัย
ปลอดภัยกับผีอะสิ ดูสิเนี่ย ชนไปเรื่อยแล้วเนี่ย
ใจเย็นก่อนนะครับ โอ้ โอ้ เอโอ้โห รถลอยได้
ตอนนี้เราเพิ่งทำได้แค่2คนเองนะ รวมน้องด้วยก็เป็น3อะนะ แต่พี่คิดว่าเราน่าจะแบกคนได้ประมาณ100คนในโซฟาอันเดียวอะนะ
เหรอคะ
แล้วนี่จะไปไหนเนี่ย
หนูก็จะพาพี่ไปหาคนไงคะ
พอเลยพอเลย จอดตรงนี้แหละ เดี๋ยวพี่จะไปต่อเอง
ไม่เป็นไรค่ะ หนูอยากไปชง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่เอา อย่าพาพี่เข้าโรงแรม พี่ยังไม่พร้อม มานี่มา มานี่เร็ว1 2 3เห็นปะ เราต่อแบบนี้แล้วพี่ก็สามารถเดินได้ โอ้เดินเดินเดิน นี่เรียกว่าเดินเหรอ แถวบ้านฉันเรียกว่าพิการนะ โอเค ตอนนี้เราทำลายสถิติได้3คนแล้วนะทุกคนนะ โอเค พี่สามารถที่จะขับรถได้ไหม เดี๋ยวพี่ลองดูดิ
โอ้ พี่คะหนูไม่เล่นด้วยแล้ว
โอเค โอเค อยู่เท่านั้น โอเค โอเค
ไม่เอาแล้วทรมานเวียนหัวหัวจะปวด
เอาไปไหนแล้วกลับมาก่อน ไม่เป็นไร ไปหาคนอื่นต่อเถอะ
ไม่เอาอย่าตามมา
เฮ้ย เฮ้ย เจอเหยื่อละ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาคนนี้นะคะ ขึ้นมาบนรถเข็นของเรา อ่ะ ขึ้นเลย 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 โอเค ขึ้นมา
เหมือนเขาจะไล่ตัวตน
หรือว่าจริงๆแล้วเขาเป็น ผี ฉันว่านะ ไปหาเป้าหมายอื่นดีกว่า เฮ้ยเจ้านายติงว่าใช่เนี่ยแหละวิญญาณ
เพราะฉันนั้นคือวิญญาณ ที่หลอกล่อนกันมาตั้งนาน เฮ้ยหยุดได้แล้วครับ หยุดครับอย่าทำแบบนี้เน็ตผมกำลังโหลดหยุดอย่าเล่นหัวผม
ดูเหมือนเขาจะหายไปแล้วนะ โอเคเจอเหยื่อรายต่อไปจัดการเลยเร็วๆเสียเวลา
เฮ้ยผมเป็นตำรวจนะครับอย่ามาล้อเล่นกับผม
โอเคทุกคนตอนนี้ทำได้แค่3คนนะคะ พี่คิดว่าเราจะต้องไปในที่ที่มีคนเยอะๆนะทุกคนนะเดี๋ยวเรานะคะไปดูกันดีกว่าว่าพี่จะทำได้ทั้งหมดกี่คนแล้วทุกคนเนี่ยทำได้ทั้งหมดกี่คนคะสามารถแบกคนขึ้นโซฟานะคะโดยรวมแล้วเนี่ยเราก็เดินได้นะบอกพี่ทีที่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะ มาบอกกันว่าเราทำได้ทั้งหมดกี่คน และทุกคนคิดว่าพี่จะสามารถแบกคนได้กี่คนคะ ดูเหมือนว่าตอนนี้ไม่มีใครเล่นกับเราเลยนะ
มันจะมีใครมาเล่นกับพี่ล่ะครับก็เล่นดึกซะขนาดนี้
แต่ฉันชอบนะ เพราะว่าถือเป็นการ แกล้งฝรั่งไปในตัว โอ้ยเจ้านายบางทีเจ้านายก็ต้องเก็บไว้ในใจบ้างนะ ติงเงียบไปเลย โอเคค่ะทุกคนพี่รู้แล้วว่าจะไปแกล้งใครต่อดีนะคะเมื่อกี้นี้เนี่ยพี่เห็นนะคะมีคนอยู่ในโรงพยาบาลเต็มเลยเราก็จะทำการแบกโซฟาแบบนี้ไว้ตลอดชีวิต <laughs> ห้ามเอาลงมานะถ้าเกิดว่าเอาลงมาปุ๊บคือแพ้ฟาวเลยนะทุกคนนะทุกคนก็ห้ามเอาลงเหมือนกันนะคะโอเคถึงแล้ว นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
แม่คะ แม่คะ พวกนี้เป็นใคร
เอ้ยนี่คุณเข้ามาในโรงพยาบาลผมได้ไงครับ สวัสดีค่ะคุณหมอตอนนี้หนูกำลังทำ challenge แบกคนขึ้นโซฟา แบบว่าทำลายสถิติกินเนสบุ๊กอะค่ะช่วยร่วมมือกับหนูได้ไหมคะ จะบ้าหรือเปล่า ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครเล่นกับเราเลยนะทุกคนนะ มันนี่มาฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง อันดับแรกเอาโซฟาออกก่อนอ่ะแล้วจากนั้น
ทำไมพี่ไม่บอกผมก่อน
จากนั้นก็ให้เวนส์เดย์ขี่คอแล้วนะคะแล้วก็ให้น้องขึ้นมาบนโซฟาแบบนี้มันดูมั่นคงกว่านะเราลองเปลี่ยนท่าดูนะทุกคนนะโอเค อ๋อเห็นปะเดินได้สะดวกเท่ากับพี่อ่ะแบกได้หมด3คนแล้วนะ
ไอ้ผมไม่เกี่ยวครับ
แต่แม้ว่าควรจะเล่นนะจ๊ะมันดูสนุกดีอะลูกไปเล่นกับเขาหน่อยเร็ว
โอเคครับ3คน
และทีนี้นะคะถ้าเกิดว่ามีคนมานั่งบนรถเข็นก็น่าจะได้เป็น4แบบง่ายๆเลยนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเรานะคะมาลองดูแล้วกันตอนนี้คนก็เริ่มเยอะแล้วนะคะโอเคขึ้นมา
โอเคครับผมจะคืนเป็นเพื่อนคุณเป็นครั้งสุดท้าย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมลืมของเดี๋ยวขอไปเอาของก่อน อ่ะเฮ้ยเจอคนเจอคนเจอคนอ่ะขึ้นมาก่อนขึ้นมา เฮ้ย <laughs> พอ เฮ้ยทุกคนคือน้องคนนี้เขานอนอยู่แล้วพอพี่แบกเขาขึ้นมาดูดิมันติดก้นโซฟา
นี่พวกคุณทำอะไรกันคะ พวกคุณเป็นใคร มาทำแบบนี้กับฉันทำไมฉันนอนของฉันอยู่ดีๆ
ทุกคนมันก็ฮาเหมือนกันนะดูดิแทนที่แบบจะมานั่งโซฟานะคะกลับกลายเป็นนอนใต้โซฟาเฉยเลยอ่ะ1 2 3อ่ะตอนนี้ยังมากสุดได้แค่3นะคะหรือจะนั่งแบบนี้ก็ได้
คุณเป็นใคร เอาฉันมานะบนรถเข็นทำไม
โอเคทุกคนตอนนี้นะคะก็น่าจะได้3แล้วอ่ะคนนี้เขาบอกว่าเพื่อนเขานะคะอยู่ข้างในนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปแกล้งคนข้างในกันดีกว่ามาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อย่าตามฉันมา
โอเคทุกคนทำลายสถิติโอเคได้แล้วเท่าไหร่ละ
พี่ครับอีกห้องนึง
โอเคตรงนี้นะคะมี1คนตรงนี้
พี่ครับโอ้
1 2 3
ไม่เล่นค่ะอย่ามาแกล้งกันอย่ามาหาแกล้งหนูสิคะพี่ค่ะ ติด สมน้ำหน้าอย่าแกล้งคนอื่นดีนัก เอามันไปทิ้ง
ได้เลยครับเดี๋ยวผมจัดให้
พี่ครับเราสวยแล้ว